ดีจ้าเพื่อน เมื่อวานทำความสะอาดสวน ดูสิเพื่อน หิมะตกพอดีเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ โอ้ดูสิ เฮ้ยแข็งนะเพื่อนเฮ้ยแข็ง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 เหมือนน้ำแข็งใสเลยเพื่อน ดูสิ เนี่ย ปั้นเป็นรูป snowman ได้เลยนะเนี่ย โอ้ หนาว เย็นมากเลยเพื่อน มาแล้ว snow หิมะ บนหลังคาก็สวยนะ มาไหม เดินกรุบกริบเลยเดินบน เดินบนหิมะกรุบกริบเลยเพื่อน น้อยไปแล้วล่ะเพื่อน ขอบคุณมากนะคะ